โอ้ย อื้อพี่ พี่น้อง ครับผมมาคือเก่าครับผมมื้อนี้ มีที่จุ่มๆหมดเลยครับผม สวัสดีครับผมมื้อนี้ก็ พาไปเก็บเห็ดคือเก่านะครับ แล้วก็อันนี้ก็บนวิวทำเลเก็บเห็ดนะครับเนาะ ข้างถนนนะครับนี่จอดรถอยู่มองนี้ครับผมนี่รถผม นะครับแล้วก็เห็ดก็ขึ้นข้างๆบนนี้ครับเห็ดก็ขึ้นข้างถนนนะสิพี่น้องนี่เห็ดขึ้นขึ้นอยู่เนี่ย เนี่ยพ่อเห็ดจอดรถเลยครับผมวันนี้มาเจอเห็ดเนี่ยนี่ กันมันคืนนะครับผมเนี่ย นี่ครับ กันมันคืนเลยเนี่ยพ่อก็เก็บเลยครับผม จวดๆนะครับเนาะ โอเคผม จอดรถกับมาเลยครับผม เอาเลิกเอาใช่อยู่มือนี้ คือสิมาอยู่พี่น้องมือนี้ คันจอดรถพอเห็นเนี่ยมานด้วยครับผมถ้าเป็นผมนะ ถ้าเป็นผมเนี่ยจอดรถ พอเห็นเลยเนี่ยมาน นี่ครับ อุ้ยงามขนาดพี่น้องเอ้ย อื้อพี่ อุ้ยคักขนาดพี่น้อง วัด สะอ่อนคักครับผม นี่ครับผม มีแต่งามๆครับผมพุ่นเนี่ยเงาพี่น้องพุ่นเห็นบ่พุ่นพี่น้อง อุ่นฮอดพุ่นพี่น้องปุ่น ป๊าดนี่ก็แม่นพี่น้องพุ่นเด้อพุ่นขึ้นเทิงก็แม่น เนี่ยฮอดศรีสะเกษบ้านผมแล้วพี่น้องเอ้ยขึ้นหลายขนาดเลย ไปพี่น้องจวดๆกัน อ๋อพี่น้องพี่ โอ้ยมือนี้ พี่น้องคักขนาดครับผม โอ้ยพี่น้องเอ้ย มีแต่งามๆครับผม โอ้ พี่น้องพี่น้อง <laughs> แบบนี้ครับผม อยู่ป่าเห็ด <laughs> มันที่โล่งๆสิครับพี่น้องเนี่ย มันค่อนข้างชันนิดนึงเนาะ เขาก็หาตามใบไม้นี่พี่น้องมันย่างไก่มาพ่อเห็ดละโงกบางแง่พุ่นอยู่พุ่นอันนึงนี่นี่อยู่อันนี้สามดอกพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ้งน้ำกัน ครับผมนี่ครับเห็ดละโงกเหลืองเออเฮ้ออยู่ครับพี่ โอ้ยบางงามเลยครับผม นี่ พี่น้องเอ้ย ขามันนอนครับผม โอ้ยน้องเอ้ย สะอ่อนคักเลย โอ้ยหักมันเลยล่ะผม ป๊าดตัวพี่น้อง มีแต่งามพี่น้อง นี่ นี่ครับผม ห้าดอกเลยครับผม นี่ครับผมมีแต่งามๆเลย พักพี่น้องยังคักเลยพี่น้องมื้อนี้ อู้ ได้ขามัน หินมันเลิกโพดพี่น้อง หินมันเลิก โอ้พิษ หินมันไหล หินมันไหลเนาะ นี่พี่น้อง แทงตึกแต่หินพี่น้องอู้ คักขนาดพี่น้องดูดิ โอ้มันเน่าพี่น้อง โอ้พี่น้องแม่งเจาะ นี่ครับสูงอุลุนอลาดพี่น้อง เฮ้ย พี่น้อง พี่ โอ้สูงเนี่ยพี่น้อง ป๊าดมีแต่หินพี่น้องเอ้ย โอ้ย มีแต่หินพี่น้อง อือหือพี่น้อง โอ้สูงอะไรเลยพี่น้องเอ้ยอันนี้ สูงใหญ่พร้อมสูงพร้อมใหญ่พร้อม เออสูงถูกทหารพี่น้องแบบนี้ สูงถูกทหาร ใหญ่ขนาด ก็พี่น้องเอ้ย นี่ครับผมไข่ไข่ โอ้พี่น้องเอ้ย โอ้พี่น้องเอ้ย พี่ มีแต่งามๆพี่น้อง พูดนะ โอ้พี่น้องลื่นด้วยนะ ป้าพี่น้องเอ้ย หินพี่น้อง โอ้ใหญ่ด้วยนี่พี่น้อง มีแต่อวบพี่น้องเอ้ย มีแต่หินพี่น้องมันก็ขึ้นได้ โอ้นี่มันเน่าบ่ครับผม อ๋อพี่น้อง โอ้ดูเนี่ย นี่ครับมองนี่ครับโอ้มันขึ้นคำโอ้สองอันเลยพี่น้อง พี่พี่อันหนึ่ง บ้าตัว คำบอกงานหินมันไว้เห็นสำเร็จครับนี่ อยู่ข้างๆหินนี่ โอ้โหพี่น้อง มันเบียดหินขึ้นมาเลยพี่น้องเฮ้ย เบิ่งเด้อพูดมันตั้งไว้ก้อนหินเนี่ย คือตั้งไว้ซื่อๆเนี่ย โอ้พี่น้องพูดน่ะ โอ้โหคักขนาดเลย ซ้ำตั้งไว้ซื่อๆมันงามดีพี่น้อง มันขึ้นไปทั่วพี่น้อง เห็นอันนี้ไหม โอ้ ขึ้นไปทั่วเลย โอ้ลึกขนาด โอ้พี่น้อง นี่งามขนาด พูดนะพี่น้องเบิ่งมือเลยเนี่ย บึกใหญ่เลย นี่ครับพี่น้องมันชันสิเนาะ อันนี้ทางผมลงมามันชันเลยครับผมโอ้ยุงเทิงเนาะ มันชันนิดนึงครับผม นี่ครับผม มาพอเห็ดพี่น้อง ขึ้นตะมุตะมิอยู่พี่น้องเอ้ย ขึ้นตะมุตะมิอยู่นี่เห็นป่ะนี่ นี่เงาขาวนี่ซ้อนกันสองสองผู้อีกดอกหนึ่งตั้งเทะเลพี่น้อง แมนเมื่อข้างล่างก็มีพี่น้องพี่ ดอกหนึงพูดนะข้างหน้าอีกดอกหนึงพี่น้องพูดนะ ห้าหกดอกมองนี้เลย มีแต่บักง่ายๆเลย โอเคครับผม คักขนาดเลยพูดนะ โอ้ แทงไปถึงหินพี่น้องเอ้ย อันนี้เน่าครับผม อือปาดพี่น้องพี่นี่นี่ อันนี้เอาแบบนี้กับพ่อพี่น้องพูดหน่อย โอ้ พี่น้อง แม่มันเจาะพี่น้อง โอ้ แม่มันเจาะ เสียดายพี่น้องเอ้ย โอ้งามขนาดพี่น้อง ดอกนี้ตั้งเถอะตั้งไว้ในซื้อเนี่ย มันตั้งเซอร์ซื้อนี่เป็นดูได้บ้างเนี่ย เนี่ยมันตั้งไว้ซื้อพี่น้อง นี่ งามขนาดพี่น้องเอ้ย สะอ่อนคักเลย เก็บผู้เดียวเลยดอยนี่ผมเก็บผู้เดียวมวนกุ๊บเลยพี่น้องเอ้ยตาม แบบชิวๆเลยไม่ต้อง ไม่ต้องซีเรียสเลย นี่ครับเก็บผู้เดียว โว้ย ตามนี้พี่น้อง เอาแต่แกนมัน พักพี่น้อง มีสามสี่ดอกแล้วมั้งนี่ โอ้พี่น้องเอ้ย พวกนี้ตั้งเทเลยนี่ ซ้ำตั้งไว้พี่น้องนี่อีกดอกหนึงก็ตั้งไว้นี่ เก็บเห็ดเนี่ยมันม่วนอีหลีพี่น้อง โอ้เดี๋ยวนี้แม่ อันนี้ขนาดเลย โอ้พี่น้องนี่ ฝนตกแม่งเจาะ บ่งว่ามันเลยพี่น้องเอ้ย พี่น้องยังมากัดพี่น้องดิ ก็ลอกว่าพี่น้องบนนี้เนี่ย กัดมีหลายขนาดแต่ตัวกัดมันเลยนี่ นี่ข้างเทิงตัว ป้าตัวพี่น้องห้าหกเจ็ดสิบดอกบนเนี่ย นี่ครับเป็นไข่หน่อยๆนี่ ไข่หนึ่งครับผม โอ้ ใส่กระหลอกหน่อยแทะพี่น้อง ใส่กระหลอกมันแทะผม โอ้มีแต่ไข่มันนี่พี่น้อง นี่แม่นหมดเลย โอ้พี่น้อง นี่นี่นี่ก็แม่นอยู่มันนี่ นี่ครับ มีแต่ไข่ ก็ลอกหน่อยมารุ่นสึกเละตุ้มเป๊ะเลยมึงนี่ นี่ครับไข่ เหมือนเลยมึงนี่อู้ ครับผม ครับผมอันนี้งามขนาดครับ เจ้าว่ายังมากัดก็ลอกมาในไม่เศร้านะครับผม อือโอ้ยกิ่งพี่น้อง งามขนาดครับผม มวนพี่น้องไม่มีใครเก็บมองนี่เก็บผู้เดียวเลย แต่กระหลอกลำอยู่วัน โอ้แฝดพี่น้อง เสียดายกระหลอกกัดก่อน จะสันงามกว่ามูพี่ นี่เนี่ย งามขนาดเลยพี่น้องเสียดายกระหลอกกัด ให้กระหลอกกัดพี่น้อง มีแต่หอยกระหลอกเซ โอ้ เก็บผู้เดียวพี่น้อง เก็บผู้เดียวชิวๆเลยครับผม ช่วงนี้มันช่วงแบบยังไงล่ะเขาเฮ็ดให้เฮ็ดหน้าเนาะเขาบ่เก็บ เขาบ่เก็บเฮ็ดกันหรอกพี่น้อง ปาดไข่พี่น้อง ไข่ไข่ พี่ เจอไข่ครับผม โอ้ยมันเปื่อยป่ะพี่น้อง โอ้ย ป้าพี่น้องนี่อันนึงโอ้ย พี่น้อง โอเคครับผมนี่ก็ ไข่เต็มกระตาแล้วครับผม ถ้าเป็นดอกใหญ่ๆตามหลังมันเต็มเลยนะครับพี่หนึ่งดอกน้อยมันหลายมันเลยมันบ่เต็มยังไง ตัวมันลายเลยพี่น้องแต่ว่ามันบ่เต็มจากเทือ นี่ครับ โอเคครับผมมาดูกันต่อ เห็ดมันกำลังขึ้นพี่น้อง นี่ครับผม ตอนนี้แยกบอกเลยครับว่าได้ อันนี้เห็ดบ่เห็ดครับผมเพราะว่ามีใบไม้สีเหลือง ตาลายหมดครับพี่น้อง เนี่ย เห็ดก็ขึ้นตามนี่แหละแต่ว่า ใบไม้ก็สีเหลืองเห็ดก็สีเหลืองปะนี่ โอ้สุดยอดเลยตาลายหมดพี่น้องเอ้ยหาจนวิ่งเลย มาไปเบิ่งต่อครับผม พัดพี่น้อง อยู่ข้างๆก้อนหินแบบง่ายเลยเนี่ย โอเคครับผม นี่เอาซ้ำนี่พ่อมือนี่พี่น้อง มีแต่ตุ้มจุ้มหมดเลยมือนี่ก็ ถ่ายคลิปเนี่ยบ่ถ่ายเนี่ยเนาะครับเนาะเอาแบบสั้นๆแล้วแบบถ้าถ่ายคลิปมือนี่ก็อาจจะเสียเวลาเพราะว่าอาจจะคลิปอาจจะยาวเนาะ ก็เลยไม่ถ่ายแน่บ่ถ่ายแน่อันใดบ่งามผมก็บ่ถ่ายคลิปพี่น้องถ่ายแต่ดอกงามๆเห็นป่ะอันจุ่มๆมีมื้อนี้ได้ เหลืองกับขาวพี่น้อง ครับเต็มกระตาพอดีประมาณสองกิโลหรือเปล่าสองกิโลสามกิโลได้อยู่พี่น้องกระตาเนี่ย ถามว่าให้มันเต็มแล้วนี่ได้บ่ได้อยู่พี่น้อง แต่ว่าได้อยู่หาอีกได้อยู่แต่ว่ามันจะยางอีกจักหน่อยแต่ว่าเลยบ่ยางเอาซ้ำนี้ก่อนเดี๋ยวว่าคลิปต่อไปพี่น้อง คนก็หลายพี่น้องคุณเข้ามาบึ้มๆนี่นี่ นี่ มาหลายครับผม จะรถตึมอยู่เลยโอเคครับผมเนาะ ครับผมมาคือเก่าครับผมมื้อนี้ มีที่จุ่มๆหมดเลยครับผม โอเคครับผมมื้อนี้ก็ได้ เกือบล้นตะกร้าพี่น้องเต็มพอดีเลย อย่างที่เก้าแล้วพี่น้องถ้าหาอีกหน่อยก็ได้อยู่แต่ว่าพอสำนีก่อนเนาะ รู้สึกว่าหิวข้าวพี่น้อง <laughs> โอเคครับผมยังไงก็ฝากติดตาม อี พี ต่อไปนะครับเนาะขอบคุณอะไรที่เข้ามาชมและให้กำลังใจครับผมนี่ครับประมาณสามกิโลได้อยู่ครับผม จะเอาไปขายก่อนเพื่อนเอาไปขายก่อนเพื่อได้ค่าน้ำมันรถเนาะ ค่าน้ำมันรถไปไปให้คลิปนะครับผมก็ได้บหลายแต่ว่าสามกิโลเนี่ยก็ประมาณสี่ร้อยกว่าบาทเนาะโอเคครับผมจะฝากติดตาม อี พี ต่อไปครับผมขอบคุณเลยครับสวัสดีครับ